สวัสดีค่ะ อีสานบ้านสาวเฉิ่มค่ะพี่น้อง
ครับ สวัสดีบ่าวดำครับ
อีกหนึ่งวันนะคะ แล้วก็ EP ที่ 3 ของวันนี้เนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ EP ที่ 3 แล้วค่ะ เป็นหยังก็สิได้หาอีกติค่ะ ก็สิฟ้าวหามาไว้ มื้ออื่นกับวันคล้ายวันเกิดผู้ใดเอ่ย <laughs> มื้ออื่นวันคล้ายวันเกิดนายหูดำก็อาจจะได้ไปวัดไปวาเนาะเธอเนาะ
ครับ
อาจจะได้ไปวัดไปวา อาจจะเฮ็ดแนวอยู่แนวกิน หรือว่าจะกินข้าวกินน้ำกับพี่น้องครอบครัวเนาะค่ะ นั่นล่ะเนาะ มื้อนี้มาหาสักก่อน หน่อไม้สิยาวหนีจากป๋า หรือว่าพี่น้องสิหาหนีจากเนาะ มาค่ะ
นี่
หาเอารถ มันเป็นคอละ
นี่
เห็นปะ
อยู่กลางรถ
หน่อใหญ่
สอง
สองหน่อเลย งามพี่น้อง ตัวนี้จะขอต่ำ สาวเฉิ่มก็เลยหักเอารถเด้อค่ะ หน่องามมาหรืออยู่ไหนติ
ครับ
งาม สีเดียวกันเนาะ คอเดียวกันกับสีเดียวกันเนาะ
มา เดี๋ยว
สีก็งามคือกันเลย
คนละสนติ
คนละสน หน่อไม้นี่ก็จะออกอ้อมกออยู่แล้วเนาะ
ไป
กอเดียวกันนี่พี่น้อง
นี่งาม สองครับ ปกไว้
หาหม่องเอาเสียมเขากัน
ได้สองแล้วบ่
หน่อขึ้นคอแล้ว เดี๋ยวมีดมาเด้อ ค่ะ
หน่อดินงามเลย
เสียไปต้ม
งาม อีกทีนึง สอง
หนึ่ง สอง
ปกไว้ครับ
อุ้ย นั่นน่ะ
แม่นบ่เถอะ
หน่อไม้แล้วนี่
โอ้ นี่
เห็นบ่ เป็นหน่อไม้แล้ว
ปกไว้ครับ
น้องสิ
งาม
งาม งาม งาม
แม่น
มืดมาพี่น้อง
แม่นนั่น
งามกระดอก บ่เห็นหูแล้ว
งามครับ งาม
โอ้ ฟาดเลยนะอี มาทางเฮาหรือมาทางไป ออกไปสำรวจมันก็ไป
ครับ งาม
ฮึบ
นี่ครับ
ค่ะ
ได้ปะนั่น งาม
เอางามนี่ก่อน พายุก็สิมา
แข่งกับเปิดไฟแล้วครับ
ทุกมื้อ ทุกมื้อ
ไฟมาแล้ว สอง
สองหน่อค่ะ ถ่าตำรวจตั้งนาน โพละพี่น้องเนี่ย คันมันว่าเพิ่นบ่โพก็บ่เห็น เพราะว่าขี้เฟืองอันซากอันนี้ปลักมันพังเนี่ยเพิ่นถมไว้ EP ที่ 3 แต่ละมื้อเนาะ หาหน่อไม้รุ่นบ่มีเสียงเด้อพี่น้องเด้อ ส่วนหลายนะ ให้พี่น้องกันเบิ่งตัดหน่อไม้โลดค่ะ คนพากย์นี่บ่มีเสียงหลายปานใด
เริ่มเหยาะ เริ่มหยัง เริ่มเหงาบ่
เริ่มหมดพลัง แต่ว่ามันบ่ยอมเมือ คันบ่หมดอัน
ป่า
คันบ่ได้ บ่ คันบ่ได้จนหาจนครบหั้นนะ บ่แม่นว่าหน่อไม้หมดป่าเด้ แต่ว่า
โอ้ย ก่อหน่อไม้เฮานี่
ใส่ไปโลด
เอาไป
มืดตึบมาแล้ว ตัดผ่ากันบ่เข้า
ตัดผมบ่คือบ่เข้า
ตัดหัวฟู แล้วก็เปิดแฟลชแล้วก็
ถึงทางไปเฮา
ไปทุบเอา มีเสียมอยู่ก็สบายอยู่พี่น้อง
ไป
โอ้ ดำเก็บน้ำก้นค่ะ
ต้นฮก เสียมมันหนักอยู่เลยครับ
เสียมเฮามันหนักเด้
ไป นี่ งาม เฮ้ย
พายุก็มา แข่งกับสาวเสริมแล้วเพิ่งเด้อ
ครับ
กินสามรอบนี่ นอนอยู่ทางไหนบ่ต่ำ
ต่ำมาแล้ว สอง
น้องงาม
นี่มันน่ะ อยู่นอกครับ เคลียร์มาเท่าหน่อย นั่น สาม
สามเนาะ
ครับ
โอ้ พายุดูปะเนี่ย
มาอีกแล้วครับ
รถมาอยู่มุมไหน
อุปสรรคเข้ามาอีกแล้วครับ ปูน มืดตึ๊บ ไปเอา
ขาวจั๊วะ งามเนาะไหม หาทางออกกันพี่น้อง ฝนอยู่เทิงหัวเฮาแล้วล่ะบัดเนี่ย แต่สมบ่เห็นฮอดทางย่างแล้วเนี่ย มืดกันเนาะ บ่ไหว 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 เพิ่นไปทางใด มันเทตอนนี้ อันนี้ลูกเพิ่นดิเนี่ย ฉันว่า เด็กอีหลี โอ้ย
ฝนกับลม
ลมหรือฝน
นี่ครับ
ฝน
ครับ เออ มาแล้ว พายุมาแล้ว
เห็นอยู่ข้างทางก็ยังมาปล่อยให้ผ่านอยู่พี่น้อง นี่เด้อ เห็นบรรยากาศ
น้องน้ำจัง มาครับ ไป มืดตึ๊บพี่น้องครับ พุ่น
ลองดู ถ้าสมมาเห็นอันนี้ สมสิเก็บมาไว้กินกับป่นกินหน่อย
เอาออกมาจากป่าแล้วล่ะ
พอละ ในป่ามันมืดตึ๊บนะ
มืดตึ๊บครับ
พี่น้องมาเบิ่งดูเนี่ย ดงผักกะยาค่ะ พอดีใส่ถุงมือนำกันเลย เก็บผักกะยา
ยอดหัวบวบ
ดู มีดเธอน่ะ ถ้าหยังก็ ถ้าปากกัน พอถ้าปาดผักกะยากันยังสิบ่เข้าเด้อนี่เธอ
ต้องเกลี่ยออก
น้ำนี่ โอ้ พี่น้อง มา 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 มาเอาไปกินกับป่นเนี่ย ผู้ใดมักก็คือสาวเสริมเนี่ย เสริมมักอยู่เด้ มันสมมันรวยดี
เธอพันกับตำหุ่งเทื่อเด้อ
แค่แบบว่า ระวังแน่ ถ้าตอนกินมันเป็นหนามเนาะ นี่หนามแท้ มันอ่อนๆ จ้ะ เอาข้างทางนี่ละ ข้ามไปไกลๆ มันหลายในช่วงนี้นะเด้อ
มันเต็มไปเลยเนาะ
โอ้ เพิ่นก็มาเด็ดคือกันเนาะ ข้างทาง ยามนี้เป็นตากินอยู่เด้อ คันยามแล้งแล้วบ่ไหวพี่น้อง หมองออกลอก
ฝุ่น
แล้วก็บ่ค่อยถอนยอดดอกยามแล้ง โอ้ย ดีใจหมดว่าเห็ดปวก
เกิดหาที่เห็ดปวกเลย
เอ้า เพิ่นได้อยู่เนาะ เฮาก็ยังมีลุ้นที่เฮามาหาหน่อไม้ยามใด เฮาก็หมานอยู่น่ะ บ่แม่นเฮาบ่หมาน คันบ่แม่นยามเพิ่นก็บ่ถามหาแล้วเนาะ พูดย่างไปพูดเถอะ
ครับ
จักกำนึงนี่ล่ะ
มาทนรถแล้วล่ะเธอ
โอ้ รถลักปิ้วเมือรถละบัดนี้พี่น้อง ได้ผักได้หญ้ามากินพร้อม แม่แฮงว่าครอบครัวเฮากินผักดี แม้นว่าบ่ได้กินหลายกะใส่ผักเข้าไปก็ยังดีค่ะ
พุ่นเด้ เต็มเลย ยอดงามๆเลยพุ่นเด้อ พุ่นน่ะ
โอ้ๆ
ยอดใหญ่
ขึ้นออกไป เอายอดแท้ๆแล้วดิ บ่เอาดิ บ่ยอดแท้ โอ้ โอ้ย โอ้ย อวบดีแท้เนี่ย มาแล้ว แต่ว่าบ้านเฮาแจ้งอยู่เถอะ
เดี๋ยวเพิ่นก็ไล่เบิ่งลมเนี่ย
<laughs> อีหลี อย่าว่าเด้อล่ะ มื้อเฮา ปีนี้เฮาถืกหยังก็ ถืกพายุไล่น่ะพี่น้อง ตามก้นคืออยู่ในหนังแบบหนังสึนามิ แล้วนางเอกกับพระเอกแล่นหยังก็ นางเอกกับพระเอกแล่นหนีสึนามิล่ะ เป็นสั่นเลย สาวเสริมกับนายหูดำ อันนี้พระเอกกับนางเอกหนีฝน
ซ้อนยอดเนี่ย
ซ้อนปะ หอมหอม บางหม่องก็ออกฝาดเด้ บางต้น เอาบางหม่องก็ออกอันส้มเนาะ คือหม่องงามๆอ่ะ คือหม่องบ่งามก็สิเป็น
เดิน
แต่ว่าก็บ่แม่นว่าฝาดเลย
เดินทางไหนงามพุ่นน่ะ
โอ้
เราเลือกเอาเลยนี่ครับ เลือกเอาเลยพุ่นน่ะ จะยอดใหญ่ๆมุกๆเลยพุ่น
ไปก็ดอกกระเดียว เข้าไปในป่าดิ ยอดนี่ นี่เดี๋ยวเขาจะลงมาได้ งาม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  ตกเด้อ แต่ว่าเย็นดีนี่แหละ ออกมาได้แล้วน่ะเนาะ โอ้ มื้อนี้ต่ำกว่าเป้าอยู่เด้อพี่น้อง เพราะว่าพายุมาไล่เฮาก่อนเนาะ
แม่นครับ
มึงดูพุ่นน่ะ แม่นหมด พายุมากระหน่ำเราก่อน ไม่งั้นเราก็คงจะได้ตามเป้าของเราแล้ว
บ่เห็นเลยครับ อยู่ในมืดตึ๊บ
เพราะว่าอยู่ข้างในมืดมากค่ะ ข้างในมันมืดดำไปเลย ว้าว เอาสักกำก็พอแล้วค่ะ วันหน้ามาหาหน่อไม้อีกก็เด็ดเมืออีก ไม่ได้ถ่ายก็เด็ดนะคะพี่น้อง บ่ได้ถ่ายก็เด็ด หันกินกับซุปหน่อไม้เคี่ยนเด้อ สาวเสริมมักอยู่ หันกินกับซุปหน่อไม้ส้มกินบ่เป็น กินกับตำบักหุ่งก็ยังบ่ได้ลอง นี่แหละ นายหูดำบอกลองหลายเทื่อละค่ะ ไปยอดอีหลี ใบนางก็กินยากค่ะ ยังเห็นผัก ยังเห็นผัก ยังผักโบราณเนาะ ยังเหลืออีกตั้งหลายอย่างเลยผักโบราณนะพี่น้อง ผักแวนเอ้ย ผักไหม ผักหยังก็ยังบ่ทันได้เก็บให้พี่น้องได้รับชม เพราะว่ามันหายากแล้วค่ะ ซุมื้อนี้ ผักชนิดนี้ก็พอมีแน่อยู่นำโคกเนาะค่ะ นำบ้านสาวเฉิ่มก็บ่ค่อยเห็นหลาย นำโคกสิก็เห็นอยู่เนาะค่ะ เอาละค่ะ ไปเบิ่งผลงานเฮาเนาะ แล้วเฮาก็ค่อยเมือบัดเนี่ย ได้ผลงานมื้อนี้ก็คือ ได้กระสอบกับท้องหนึ่งเนาะค่ะ อันนี้กระสอบเต็มปูลูพุ่นละจ้ะ เพราะว่าได้ออกมาก่อนค่ะ สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะ จังใดก็ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้นำเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สาวเฉิ่มฮักพี่น้องเด้อค่ะ